ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต้าเม็คโคสะเมิงนะครับผม ก็วันนี้ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะนะครับมาอยู่ในบ่อ บ่อกุ้งนะครับบ่อเก่านะครับ กับงานแต่ง slope นะครับรอบบ่อนะครับ กับเจ้ามาร์คทีนะครับบูมยาวนะครับ สิบสองเมตรนะครับกับทีมงานน้องอองแท็กเตอร์นะครับผมนะครับ ก็วันนี้เราก็มาดูน้าอองขับนะครับ ก็เดินมาสักพักแล้วนะครับเอามาดูกันว่าใครขับ เอา ไม่ใช่น้าอองครับท่านผู้ชม เอา เอาแล้วเอาแล้ว ว่าแล้ว แปลกๆนะครับทรงการขับน่าจะไม่ใช่น้าอองนะครับอ๋อ โอ้ เอา ก็มาดูกันครับ ตกใจนิดๆนะครับท่านผู้ชมนะครับโอ้ ผมนึกว่าน้าอองแท็กเตอร์นะน้าอองนึกว่าเจ้าของนะครับ ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมนะครับ เอา ก็มาอยู่กับกันที่บ่อปิ้งนะครับงานตอนนี้ก็เกา slope อยู่นะครับเกานะครับยังไม่แต่งที่ เดี๋ยวขึ้นมาบนนะครับ ว่าแล้วนะครับ โอ้ เอา ก็ชมกันครับ ก็หลังจากเมื่อวานนะครับแป๊บแตกนะครับ เออสายไฮดรอลิกแตกนะครับเมื่อวานนี้ก็มาลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วเนาะ นะครับวันนี้เราก็มาดูกันนะครับ กับคนขับคนใหม่นะครับฝีมือจะจัดจ้านขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเสือเลตามมานะครับ อ๋อแต่วันนี้เซอร์ไพรส์สุดครับคนขับไม่ใช่น้องแล้วนะครับ โอ้ ได้คนขับใหม่แล้วท่านผู้ชม นี่ทักทายกันแล้วครับ โอ้ แต่เราก็นึกว่าน้าอองนะครับ เอา มาชมครับกับรถมาร์คทีนะครับ ร้อยยี่เนาะนะครับ นี่ น่าจะขับวันนี้วันแรกครับ ยังไม่เข้ามือทีนะครับโอ้แต่ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ดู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  นี่ โอ้ ตอนนี้กำลังเกา slope อยู่นะครับเกาอยู่ท่านผู้ชม กับรถคันยาวเนาะ นะครับมือนิ่งมากนะครับสไตล์การขับ โอ้โห ตกใจครับตกใจยังเซอร์ไพรส์ไม่หยุดอยู่นะครับ คนขับใหม่นะครับอืม ก็อยู่บ่อปิงนะครับก็รับหน้าที่สองบ่อนะครับบ่อลูกนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นงานของพี่ควรนะครับกับซานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้านะครับ C นะครับเสร็จเรียบร้อยครับบูมยาวเหมือนกันนะครับยกออกไปแล้วนะครับ งานตามจริงก็ตรงนี้ก็จะเป็นพี่ควรต่อโดยพี่ควรติดภารกิจครับ รถงานเยอะนะครับก็พี่น้องก็งานเยอะนะครับ แต่เพื่อนพี่ควรรถอยู่ไกลเกินนะครับเลย ยกหน้าที่นี้ให้น้องเหมือนเดิมนะครับเอา ก็มาชมกันต่อครับกับงานเกาสโลปนะครับอยู่ในการเกาอยู่นะครับ วันนี้ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์สุดๆนะครับ อ๋อ แอร์เย็นสบายครับ หลังจากที่ ก็ทำเครื่องใหม่เนาะนะครับ ไม่รู้อะไรสักอย่างรั่วนี่แหละนะครับก็ ไปปาดประเก็นปาดอะไรฝาสูบมาเรียบร้อยนะครับ เครื่องก็ฟิตแรงเหมือนเดิมนะครับ เอา ชมกันครับกับคนขับใหม่นะครับ แต่เราก็ตกใจนะครับวันนี้เซอร์ไพรส์สุดๆว่าแล้วหารถน้องก็ไม่เห็นสักคันเนาะ ไปเจอรถ อ่าคันเวฟคันนู้นจอดอยู่นู่นน่าจะเป็นของคนขับนะครับ โอ้ผมว่าแล้วรถน้องอยู่ไหนทำไมน้องขับไม่เหมือนเดิมนะครับ พอเดินมาใกล้อ๋อ คนขับใหม่นะครับวันแรกครับ หลังจากที่น้องขับคันนี้ยาวนานนะครับมานานแล้วเนาะ ก็ได้คนขับใหม่มาแทนที่แล้วนะครับนี่ ผมก็ลืมโทรหาน้องนะครับนึกว่าน้องขับนะครับ เอา ก็มาดูครับกับบูมยาวร้อยยี่เนาะมาร์คทีนะครับ kobelco นะ ก็ ฟืดฟาดนะครับเหมือนเดิมนะครับนี่ ระบบไฟฟ้าเต็มเหมือนเดิมนะครับคันนี้นี่ ลมค่อนข้างแรงเนาะ ก็เป็นบ่อปิงนะครับลูกค้าฝรั่งนะครับจะทำเป็นบ่อบ่อเลี้ยงปิงเนาะ บ่อลูกนั้นก็เสร็จแล้วเหลือลูกนี้นะครับได้แท็กเตอร์นะครับโคมัสุ ดี ซี นะครับเอามาจัดการให้แล้วนะครับยังไม่เสร็จนะครับสงสัยน้องไปซื้ออะไรอยู่นะครับกับคันนั้น เราก็มาดูคันนี้กันต่อนะครับ นี่สงสัยน้องไปซื้ออะไรนะครับเอาคนขับมาขับแทนนะครับ แท็กเตอร์เสียอยู่นะครับเอาดูครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้กำลังเกา slope อยู่นะครับ ตอนนี้พักหลังๆมาก็เริ่มรู้สึกฮิตกันแล้วนะครับบูมยาวก็เริ่มมีหลายคันแล้วเนาะกับงานนากุ้งนะครับ ก็ ประโยชน์หลากหลายครับกับบูมยาวนะครับจากเมื่อก่อนคนใช้บูมสั้นกันเนาะนะครับเดี๋ยวนี้ก็ เริ่มหลาย เท่าแก่นะครับเริ่มทำบูมยาวกันแล้วนะครับเพราะว่า ด้วยการลอกคลองในบ่อเลี้ยงกุ้งอยากได้ลึก นะครับบางทีแขนสั้นลงไม่ได้จมนะครับโคลนต้มนะครับเลนเยอะนะครับก็ใช้บูมยาวเป็นตัวลอกนะครับเนาะ ก็ทำมาหลายคันแล้วเนาะตอนนี้ก็เห็นเยอะแล้วเนาะสองสามคันนะครับในโซนนี้นะครับ จากเมื่อก่อนมีคันนี้คันเดียวเนาะ นี่ เอา ดูครับ ดูกันยาวๆนะครับใกล้เสร็จแล้วครับเหลืออีกนิดเดียวนะครับก็เหลือดึง slope ตรงนี้ เดี๋ยวศิษย์น้องก็ตามมานะครับเล โอ้โหเซอร์ไพรส์สุดๆครับวันนี้ สี่สิบ feet นะครับก็เท่ากับสิบสองเมตรนิดๆนะครับเนี่ยสี่สิบ feet นะครับ อ่าก็ไปเปรียบเทียบเอาครับ นะครับ ก็สี่สิบ feet นะครับก็ประมาณสิบสองเมตรนิดๆนะครับอ่าก็บูมยาวสิบสองเมตรนะครับโอเค บางท่านยังไม่รู้เนาะหน่วยของฝรั่งเขาเรียกกันเนาะ เขาเรียกเป็นสี่สิบ feet นะครับหรือสี่สิบ สี่สิบ feet นะครับ ของเราเรียกเป็นเมตรนะโซนของเรา ก็เหมือนระยะทางนะครับฝรั่ง เขาเรียกเป็นไมล์นะครับของเราเป็นกิโลนะครับ กิโลเมตรนะครับ ก็มาคนเดียวนะครับวันนี้ มาคนเดียวเนาะอันนี้ก็พื้นที่ก็เป็นบ่อกุ้งเก่านะครับเนี่ยท่านผู้ชมบางท่านยังไม่รู้เนาะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คันนี้ก็ได้ข่าวว่าจะเปลี่ยนปั๊มใหม่เนาะนะครับปั๊มไฮดรอลิกนะครับเป็น เค สาม วี เหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่าปั๊มใช้มานานแล้วนะครับ พอเครื่องใช้แรกๆนะครับ อ่าเร็วจัดจ้านพอเครื่องร้อนๆไปนะครับ อืดนะครับ ลองว่าจะเปลี่ยนปั๊มแล้วนะครับใช้มานานแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ละห้าหมื่น ห้าหมื่นสี่หมื่นประมาณเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมได้ยินว่าสี่หมื่นห้าหมื่นนี่แหละครับ นี่ เดี๋ยวเราเสร็จนี่เราทักทายกันเนาะนะครับทักทายคนขับนะครับ เดี๋ยวถามชื่อถามเรียงนามก่อนนะครับเพราะวันนี้ก็เซอร์ไพรส์ผมสุดๆเหมือนกันนะครับ พอดูการขับแล้ว คนละสไตล์กับน้าอองเนาะนะครับ การขับจะบ่งบอกได้เลยเนาะการขับของแต่ละคนนะครับสไตล์การขับ เพราะว่า ด้วย คนขับนะครับขับมานานก็จะรู้จังหวะรถเนาะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เพิ่งมาขับนะครับ วันแรกนะครับ พี่เขาเพิ่งมาขับเนาะเดี๋ยวถามชื่อพี่เขา แต่ตอนนี้ดูพี่เขาดึงเกาสโลปกันก่อนครับนี่ นี่สวยๆนะครับ ก็จะ ทำไม่เหมือนกันเนาะ นะครับ อันนี้น่าจะเอาจากบนนะครับแต่ง slope ด้านบนเลยเนาะ แต่ว่าของพี่ควรนะครับลงไปด้านล่างเลยเนาะ แต่ง slope ด้านล่างนะครับคันนี้ด้านบนนะครับ เอ ยังไม่เข้ามือทีนะครับ โอ้ขับนิ่มนะครับ ขับนิ่มมากนะครับบุ้งกีไม่ดังเลยเนาะ นะครับ ดูการดึงนะนี่ โอ้ฝีมือจัดจ้านเหมือนกันครับ เอา ดูกันนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับก็เหลือแทรกเตอร์มาปรับพื้นก็เสร็จแล้ว ก็เหลือกับดึง slope อีกนิดเดียวนะครับตอนนี้ก็เกาอยู่เนาะ นี่ลมแรงครับวันนี้ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขับรถมาคนเดียวเนาะวันนี้ นี่ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะพี่ๆน้องๆทุกท่านเนาะ นะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมรถขุดสายใต้นะครับแดนใต้เนาะ ก็งานอยู่ส่วนมากก็จะเป็น ที่ผมนำเสนอไปก็จะเป็นงานฟาร์มงานนากุ้งนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรื่องสับปาล์ม วันใดวันหนึ่งเดี๋ยวนัดทีมงานนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ชมเนาะนะครับ รถเมคโครสับปาล์มผมยังไม่เคยเห็นที่นะครับ แต่ว่าน้องเขาก็โทรมาบอกแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าวันไหนว่างจะเข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็ดูเจ้ามาร์คทีไปก่อนนี่ step การดึงเหมือนกันหมดเลยเนาะนะครับเวลาดึงขึ้นมา ลงมาด้านบนเนี่ยนะครับเนี่ย แต่รู้สึกว่าขับเนียนมากนะครับไม่ได้ยินมุ้งกี้เลยนะครับพี่เขา เดี๋ยวต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักพักนะครับให้จับจังหวะรถได้นะครับผม นะครับ แต่ว่า ผมชอบอย่างเดียวคือบุ้งกีไม่ดังเลยนะครับ แม้กระทั่งจังหวะแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ย ไม่เคาะไม่อะไรนะแกไม่เคาะเนาะ นี่ผมชอบสไตล์นี้นะครับนี่ อืมขับไม่ดังเลยเมื่อกี้ นี่ ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันเซอร์ไพรส์ผมสุดๆนะครับวันนี้วันแรกเนาะ นะครับนี่ ผมก็ว่าอยู่ถ้าว่า ถ้าน้องเห็นผมน้องโทรบอกโทรหาแล้วเนาะเมื่อกี้ตอนที่ขี่รถออกไป นะครับพอดีไปเข้าห้องน้ำนะครับผมยังมาไม่ถึงทีนะครับ ว่าแล้วน้องต้องโทรหาผมนะครับ ไม่ใช่เนาะ นี่นะเป็นคนขับใหม่นี่เองนะครับว่าแล้วพี่แต่เขาทำไมไม่โทรหาผม ตอนผมขี่รถกลับไปนะครับขี่มาถึงแล้วก็ขี่กลับนะครับไปเข้าห้องน้ำ โอ้ ไม่ได้ยินมุ้งกีเลยท่านผู้ชม โอ้ โอ้ ไม่ ไม่ให้ได้ยินมุ้งกีเลยเนาะขนาดมุ้งกีมีหลวมแล้วนะ โอ้ นี่ แกไม่ให้มุ้งกีดังเลยเนาะ ไม่มีเคาะไม่มีอะไรเลยในแบบนี้นะท่านผู้ชม นี่ เออ ไม่สะบัดนะครับ โอ้ ต่อแต่งครับ ทีนี้ก็เดินไล่บทไล่ ไล่อะไรก็แล้วเดินย่ำเดินนี่ครับปรับนี่แล้วก็ดึง slope ก็เป็นอันเสร็จเนาะขั้นตอนทุกอย่างนะครับ กำลังถอยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเราก็มาดูตอนดึง slope นะครับว่าฝีมือจะจัดจ้านขนาดไหนเนาะ นะครับกับคนขับคนใหม่ของน้าอองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมกับต้าเมโคสเมิง Excavator สวัสดีครับ